ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
นี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่น่า พอใจนะครับ แล้วก็เหมือนว่าข่าวมันรั่วด้วยซ้ำไป มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจอ่ะ ในสิ่งที่เราได้วางแผนกันมา แล้วก็ผมเนี่ยได้ เตรียมแผนมานานมากเป็นเดือนเลย
ไม่รู้สักอย่าง ทุกอย่างจริงๆ ไอพี่ดำตามหาเนี่ยนะลูกน้องมัน
อ๋อ รู้แล้ว ไอ้แก๊ง VCK
ใช่แกงใหญ่เลยมาเฟีย
นี่แก๊งใหญ่เลยเนี่ย อ๋อ ที่พี่ล่าไปอยู่นี่นะ ไอ้พวกนี้แหละผมว่า ไอ้เนี่ยนะ
ไอ้คนเนี้ยไอ้คนเนี้ย
ไอ้คนนี้นะ
แฉคนไทยขี้ข้าพม่าคาบข่าวแจ้งพม่าไหวตัว แก๊งพม่า RUK ยังป่วน เปิดสล็อตโต๊ะสนุกเถื่อน ดงพียา ขยายอิทธิพลไม่เกรงกลัวกฎหมายไทย เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 26 มีนาคม 2568 เจ้าหน้าที่รัฐและก็ภาคประชาชนค่ะ ได้มีการลุยตรวจสอบโต๊ะสนุกและก็ร้านค้าต่างด้าวที่พบว่ามีการลักลอบเปิดสล็อตเถื่อนและก็สามารถที่จะจับกลุ่มผู้เล่นและก็ผู้ดูแลได้ และยังพบภาพหนึ่งในบุคคลค่ะที่อยู่ในแก๊ง RUK พม่าติดเอาไว้ในร้าน ด้านพีสิงห์ดำก็มีการเปิดใจว่าปฏิบัติการครั้งนี้มีข่าวรั่ว ย้ำยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย เมื่อวานนี้ค่ะพันตำรวจโทจิรัฐวัฒน์ กาญจนวรางกูล รองผู้กำกับการตม.จังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดปทุมธานีตำรวจสภ.คลองหลวงตำรวจท่องเที่ยวกระทรวงแรงงาน เจ้าหน้าที่อปต.คลองหลวง รวม 30 คน พร้อมด้วยนายอานนท์กิ่นแก้ว หรือว่าพีสิงห์ดำสปปส.และภาคประชาชน ทำการลงพื้นที่ค่ะ ซอยเทพกุญชร ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ทำการตรวจสอบโต๊ะสนุกค่ะที่ผิดกฎหมาย และต่างด้าวที่มีการทำอาชีพสงวนของคนไทย มีการเปิดร้านขายอาหาร แล้วก็ร้านเสริมสวยในพื้นที่คลองหลวง จังหวัดปทุมธานีสำหรับปฏิบัติการในครั้งนี้ค่ะ เนื่องจากประชาชนในพื้นที่ค่ะ ได้มีการร้องเรียนไปที่พี่สิงห์ดำว่าพบการเปิดโต๊ะสนุกที่ผิดกฎหมายไม่มีใบอนุญาต และพบว่ามีต่างด้าวเข้าไปใช้บริการ และมีการเสพยาเสพติด และก็ยังพบว่าเจ้าของร้านเป็นชาวเมียนมา และยังพบว่าใกล้บริเวณดังกล่าวค่ะ มีการเปิดร้านเสริมสวย รวมถึงร้านอาหาร เมื่อทีมของพี่สิงห์ดำสปปส.
ได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะก็พบว่าบริเวณดังกล่าวมีการมั่วสุมและก็มีการเปิดร้านค้าจริงค่ะตามที่มีการแจ้งจึงได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดส่งไปที่เจ้าหน้าที่ตม.เพื่อดำเนินการและเมื่อถึงวันนัดหมายค่ะจึงมีการลงพื้นที่ร่วมตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่แต่ปรากฏว่าร้านแล้วก็โต๊ะสนุกเถื่อนที่ได้มีการแจ้งเบาะแสเอาไว้นั้นต่างพากันปิดเงียบค่ะไร้แรงงานต่างด้าวเมียนมาทั้งที่บริเวณดังกล่าวก่อนหน้านี้เต็มไปด้วยแรงงานต่างด้าวชาวพม่าเป็นจำนวนมากในขณะเดียวกันค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการไปพบกับร้านแห่งหนึ่งซึ่งก็มีการเล่นสล็อตอยู่แล้วก็มีโต๊ะสนุก2โต๊ะรวมถึงพบว่ามีอุปกรณ์การเล่นการพนันโดยสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยค่ะได้บริเวณด้านหน้าของร้านซึ่งก็เป็นผู้ที่กำลังเล่นอยู่และก็ผู้ที่ดูแลร้านดังกล่าวซึ่งก็เป็นชาวเมียนมาทั้งคู่ค่ะและจากการตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าในร้านแห่งนี้มีภาพของแก๊งพม่ากลุ่มหนึ่งแขวนอยู่จึงมีการเข้าไปตรวจสอบก็พบว่าชาวพม่าคนหนึ่งในภาพค่ะเป็นสมาชิกอยู่ในแก๊งพม่า RUK ที่ก็เคยมีการมาจัดการชุมนุมยึดสวนสาธารณะของคนไทยแล้วก็เกี่ยวข้องกับกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาที่มีการเข้ามาเคลื่อนไหวแล้วก็ขยายอิทธิพลอยู่ในประเทศไทยอีกทั้งค่ะยังพบว่ามีรายการบัญชีเงินหมุนเวียนภายในร้านแห่งนี้เป็นจำนวนมากซึ่งก็มีการเขียนเป็นภาษาพม่ากำกับไว้ในรายการบัญชีดังกล่าวนอกจากนี้ค่ะในย่านเดียวกันก็พบกับร้านเสริมสวยโดยเจ้าหน้าที่ได้มีการให้สายสืบค่ะปลอมเป็นลูกค้าหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มีการแสดงตัวแล้วก็เข้าตรวจสอบใบอนุญาตแต่ปรากฏว่ามีหลักฐานและก็มีเจ้าของเป็นคนไทยโดยเจ้าของร้านเสริมสวยค่ะอ้างว่ามีการเปิดร้านมาประมาณ1เดือนส่วนสาเหตุที่มีการจ้างพม่านั้นเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวพม่าประมาณ 80% จึงไม่สามารถที่จะสื่อสารกับลูกค้าได้โดยลูกจ้างพม่ารายนี้ก็มาเป็นครั้งข่าวเท่านั้นซึ่งก็มาจากการแนะนำค่ะของคนที่อยู่ใกล้ๆกับร้านพันตำรวจโทจิรัฐวัฒน์ค่ะก็ยังมีการเปิดเผยว่าจุดที่มีการตรวจสอบส่วนใหญ่ก็เป็นร้านค้าโดยต่างด้าวทั้งหมดที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก็มีทั้งหมด 45 คนส่วนใหญ่มีเอกสารและก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ในราชอาณาจักรไทยที่ถูกต้องซึ่งบริเวณใกล้เคียงกันก็พบกับการกระทำความผิดเป็นต่างด้าวจำนวน2คนซึ่งก็คือผู้ที่จัดให้มีการเล่นสล็อต1คนและก็ผู้ที่ทำการเล่นสล็อตอีก1คนจึงได้มีการควบคุมตัวดำเนินการตามกฎหมายต่อไปสำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ตนคิดว่าบรรลุเป้าหมายแล้วเพราะได้มีการลงพื้นที่มาประชาสัมพันธ์และถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ต่างด้าวส่วนใหญ่มีใบอนุญาตการทำงานที่ถูกต้องตนอยากจะฝากถึงนายจ้างคนไทยที่จ้างแรงงานต่างด้าวโดยให้จ้างคนที่เขามีใบเอกสารถูกต้องซึ่งช่วงนี้อยู่ระหว่างการผ่อนผันเอกสารตามมติครม.ก็อยากจะให้ทำเอกสารให้ถูกต้องเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองส่วนทางด้านของพี่สิงห์ดำสปปส.ค่ะก็ได้มีการเปิดเผยว่าตนเองนั้นไม่พอใจในการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในวันนี้รู้สึกเหมือนกับว่าในการลงพื้นที่ในครั้งนี้ ข่าวมันรั่ว ซึ่งตอนนั้นตนก็ได้มีการส่งสายไปทำผม น้องที่อยู่ในร้านเสริมสวยเขาก็บอกว่า รู้ว่าทางชุดของเรากำลังจะลงตรวจสอบ โดยตำรวจนั้นโทรมา แล้วก็มีการแยกย้ายกันไป โดยเป้าหมายของเราก็คือโต๊ะสนุก แล้วก็ที่มั่วสุมยาเสพติดที่เยอะที่สุดในซอยเทพกุญชร 32 เพราะว่าตนนั้นมาดูพื้นที่นี้หลายครั้งแล้ว รวมถึงมีร้านค้าหลายร้าน มีร้านตัดผมแล้วก็มีโต๊ะสนุกแต่วันนี้ก็โชคดีที่เราได้มาเจอการเล่นสล็อตและก็โต๊ะสนุกกับอีกร้านหนึ่ง ซึ่งก็ยังถือว่าไม่น่าพอใจเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่บรรลุเป้าหมายทำให้ทางด้านของพี่สิงห์ดำค่ะมีการพาทีมไปตรวจสอบอีกแห่ง พร้อมกับมีการระบุว่าสำหรับบริเวณตลาดที่ตนยืนให้สัมภาษณ์อยู่นี้ มันนอกเหนือจากแผน และเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้กลับไปแล้ว เขาเรียกว่าตลาดสดหน้าโรงไก่โดยทุกครั้งที่ตนมาที่ซอยเทพกุญชร ตนก็จะเดินมาที่ตลาดแห่งนี้ โดยช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์ตรงฟุตบาทแห่งนี้ที่เห็นก็จะมีแม่ค้าชาวต่างด้าวเข้ามาขายของเป็นจำนวนมาก ทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดเขาเดือดร้อน ซึ่งทางพ่อค้าแม่ค้าในตลาดก็มีการร้องเรียนมา เพราะว่าเจ้าของตลาดไม่ยอมให้ต่างด้าวเข้ามาขายของภายในตลาด พม่าค่ะก็เลยมีการเอาของไปวางขายเต็มฟุตบาทไปหมดซึ่งทางลูกค้าที่เป็นชาวต่างด้าวก็จะมาซื้อของกันบริเวณริมฟุตบาททำให้ลูกค้าจำนวนมากไม่มีการเดินเข้าไปซื้อของในตลาดนั่นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่ะไปฟังรายละเอียดการเข้าจับกุมในครั้งนี้กับพี่สิงห์ดำกันชัดๆอีกครั้งค่ะ
นี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่น่า พอใจนะครับผมไม่พอใจในการปฏิบัติงานวันนี้หมายถึงว่า ในการที่จะร่วมบูรณาการหลายๆหน่วยงานวันนี้นะครับแล้วก็เหมือนว่าข่าวมันรั่วด้วยซ้ำไป ซึ่งตอนนั้นเราได้ส่งสายเข้าไป ทำผมนะครับแล้วก็น้องที่อยู่ในร้านก็บอกว่า ทางชุดของเราเนี่ยเขาจะลง ก็ให้ที่ตำรวจเขาโทรมาแล้วก็ให้แยกย้ายกันไปนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วเป้าหมายของเราคือร้านโต๊ะสนุกแล้วก็สิ่งที่มั่วสุมนะครับ แหล่งมั่วสุมที่เยอะที่สุดในซอย เทพกุญชรสาย2เนี่ยนะครับ ผมมาดูหลายครั้งแล้วมันมั่วสุมแล้วก็มีร้านค้ามีร้านตัดผม แล้วก็มีโต๊ะสนุกวันนี้โชคดีที่ว่าเราอะนะได้มาเจอสล็อตใช่ไหมเขาเรียกสล็อตใช่ป่ะ มีการเล่นสล็อตกันแล้วก็มี โต๊ะสนุกนะครับวันนี้ ก็ ยังได้อยู่บ้างแต่ มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจอ่ะในสิ่งที่เราได้วางแผนกันมาแล้วก็ผมเนี่ยได้ เตรียมแผนมานานมากเป็นเดือนเลย
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ